ฝุ่นชีดฟังฝุ่น จักไม่ย่างครับว่าแต่หม้อเหรอพาผมมาหว่านแหอีกแล้ว
โอเค แต่ว่า ทำอย่างไร
เออสวย ปล่อยไอ้ปล่อยจมเลย
มีเนี่ยขยาย
สวยครับสวยสวยสวย
จะหาไฟของกับเข้า ไม่มีเลยเตะ
ปุ่นเขาสิฟังปุ่นฟังหยาปุ่น
โอ้
อืมต่ำต่ำต่ำเออเห็นอยู่เห็นอยู่เออแมนแมนแหมันดินอยู่
โอ้ถือยังน้อยเตะ ไม่ของไงบ่ โอ้เตะเตะเตะ แง่แง่แง่หุ่นไฟขึ้นไฟขึ้นเลย
อืมเออพี่น้องเอ้ยไฟต้ม
โอ้โหอีหลี
เอ้ยเอ้ยแหดินอยู่เว้ย
ไฟขึ้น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 
นะมาแหลกแหมาเนื้อปูมือมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วแต้มหนึ่ง
โอ้โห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 
อุ้ยเอาเอาเลยก่อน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 
โอ้ เบ็ด
เบ็ดไผ่ว่าเบ็ดข่อยอีกแล้ว เออเอาทีมไม่นี่ทีมไม่ค้างนี่แหละ อืมแต้มหนึ่ง
โอ้ปลาหน่อย
ปานนี้หน่อยครับพี่น้องเอ้ย โอ
ออกเบิดชัว้
ยอันที่มันดินกับโตนี่นะ
ปลาหน่อยเด้นี่ เอาเข้าปลา
ในการในการในการ
เข้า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 นะ
เอาครับเดี๋ยวเก็บปลากันเด้อไปเจอกันบาทสองบัดนี้
คือตำแห้งใช่ปะ
โอ้พี่น้องได้ปลา
ไอ้ว่าบ่แมนตัวนี้เด้อเตะ
ได้ปลาแรด
บ่ไอ้ว่าบ่แมนตัวนี้เด้
ปล่อยปล่อยปล่อยมันหน่อยพอครับ เอาสิ
มือเอาอันนั้นมาเด้อ
เอาสิปล่อยตัวนี้ก่อน
เตะ
ฮึ
เอาแหอันนั้นมาเด้อ
อืมอืม
บ่ผ่านเลย
เอาครับบาทสองแล้วครับบาทสองบาทสอง
โอ้ แตกแล้วว่ะเตะ บ่หานเฮ็ดแห้งเว้ย
เอากล่องคือ
โอ้บ่หันมันบ่แม่นเด้
โอ้กล่องคือเป็นตัวนี้
มันต้องใหญ่กว่านี้เด้เฮ้ยอะไรตึกๆปะ โอ้ทำอยู่ทำ
หึ
ทำทำทำ
เอาตำตำตำ
แต่ว่ามันสิมันสิอยู่ให้เฮาบ่
โบอยู่ว่ะ เงียบกริบแล้วโบอยู่แล้ว ตำอย่างเดียวจะเป็นตำยังเว้ย
โอ้ พ่อมันตื่นเว้ย เนาะ
อืม
เอามาพี่แหเลย
ไปเอามานึกว่าไปเอาคืนมาเนาะ
มันไปวานอยู่บ่
บัวมันไปตากไว้
คือมีเสือกันไดอยู่
มันถอดออก
โอ้ เดี๋ยวๆล้างแหก่อนเด้อเนี่ยนะ นี่ โอ้หญ้ายากครับวะจะมาตัดให้ งัวซะ บ่เป็นหยัง
เอาครับบาทสาม บ่ได้เอาแหอินมาครับเอาแหได้มามันอยาก ยากอยู่แหตัวนี้ โอ้สวยอยู่สวยสวยสวย
หกแหหกศอกครับ
ถ่ายมันจมมาก่อนเออถามก่อนมันมีปลามันต่ำพ่อซะก่อน พ่อมันตื่น
บ่ได้บ่ได้กลับแล้ว
กลับไปแล้ว
แหบ่มามาเอาแหมือเอาแหเอ็นมานำเด้อ
อืม
พอจังหน่อยครับอาจสิพาวานสวดเขาบ่หันนะ โอ้ต่ำอยู่เด้แต่ว่าบ่อยู่เพราะว่า
ต่ำอยู่ดิ
พ่อมันลึกโอ้พ่อมันตื่น
ต่ำเท่าตื้นเออ
แหได้บ่ต่ำเด้แหได้บ่คือแหเอ็น คือแบบเตะ
บ่คือกันยังวะบ่คือมันต้องวาน
มันแหมันน้อย
อืม
มันบ่ได้วงสวิงมันบ่ได้ไหม
เอาครับบ่คือนะครับคลิปนี้วานสามบาทพอ
ลบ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 
<laughs> เซียนวุฒิพามาบ่มานแล้วมื้อนี้บอกแล้วอย่ามาวานอย่ามาวาน
โอ้มึงเอามานั่นเลยครับ
<laughs> หาวจาก หาวจากวานเดี๋ยวมื้ออื่นถ้าเบิ่งไหมเด้อครับ
โอ้เดี๋ยวหน่อยก็เฮาบ่ได้วันนี้บอกหนึ่งบอกนี้ ก็บอกหันน่ะบอกหันเด็ดเลย ตอนนั้นแหละครับต้องว่านของคุณก่อน
เอาครับไปพ้อมือกันมื้อครับบ๊ายบายครับตีสี่แล้วครับ
มืออื่นมือ บ่ต้องลงเด้อ ไปเขา
<laughs>